เหรียญที่ระลึกมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อท่านสร้างมาแล้วเราก็สะสมกันมานะแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะนะครับว่าวันนี้เราจะส่งต่อนะครับผมคิดว่าผมก็ผู้หนึ่งนะที่อยู่ในวงการนะในด้านของ อย่าง อะไรต้มยำกุ้งเงี้ยนะฮะที่ไปอยู่ในสากลนะก็คืออาหารก็คือครัวไทยสู่ครัวโลก
ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ในเมื่อนะฮะ เครื่องโอลิมปัสแวนต้าที่ท่านอาจารย์ทัศน์ครอบครองอยู่
ค่ะ
นะมันสามารถนะตรวจเหรียญแล้วมีค่ามาตรฐาน แล้วค่ามาตรฐานนี่คืออะไรนะครับก็คือ เหล็กในอุตสาหกรรมถามว่าผมครั้งหนึ่งได้เป็นโฟร์แมนของบริษัท ของโรงงานใหญ่โรงงานหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเครื่องจักรทำงาน 24 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนั่นหมายความว่าเมื่อมัน มีข้อขัดข้องในเรื่องอะไรนะครับ อะไรที่จะต้องเอามาเปลี่ยนนั้นมันจะต้องนะครับเป็นมาตรฐาน
ครับ
ไม่ใช่ไปซื้อมาแล้วมาเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันมาตรฐานแล้วนะวันนั้นผมได้มาเจอในพระเครื่องเมื่อ
โอเค
3 ปีที่แล้วปี 2500 2564นะท่านอาจารย์พัฒน์
ด้วยของมวลของโลหะและ
ใช่ครับ
วัตถุโลหะนะครับที่มีแต่กาลเวลานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนื้อสันสีสันวันนะเนี่ยจะต่างออกไปจากแต่ก่อนมาก
ใช่ครับ
เนื้อทองแดงนี่ชัดเจนมากเดี๋ยวนี้ทองแดงนี่ใสวิ้งมาเลยรู้เลยต้องไปทำผิงไฟใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เนี่ยอย่างหลวงพ่อเอี่ยมนะเนื้อทองแดงนะอย่างนี้นะครับด้านหลังมีภาพอยู่นะครับว่าเดี๋ยวมาดูนะครับ
ค่ะ อ่า
พอเอาเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมไปตรวจนะครับปรากฏว่าขึ้นค่ามาตรฐานนะครับ
ครับ
4645 นั่นหมายความว่าไงฮะหมายความว่าสิ่งเหล่านี้ นะฮะมันสามารถที่จะไปไหนในโลกก็ได้นะเราถือพระไปนะครับแล้วก็ถือแผ่นนี้ไปหรือไม่ต้องมีแผ่นนะไปที่ไหนที่นะเป็นแหล่งสะสมของวัตถุโบราณนะเราก็สามารถที่จะโชว์ได้ว่าประเทศไทยเรามีดี นั่นคือจุดประสงค์ของผมและท่านอาจารย์ทัศน์เท่านั้นเองเนาะเราไม่ได้อะไรว่าเฮ้ยจะต้องมาเก๊แท้หรืออะไรก็แล้วแต่ผมอยากให้ก้าวข้ามความขัดแย้งต่างๆวันนี้ นะวันนี้เราเป็นคนไทยนะเราอยากจะให้ประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศไทยเรามีดี นะครับแล้ววันนี้นะผมแค่เพียงต่อยอดนะผมไม่ได้บอกว่าผมจะเฮ้ยพระนี่ผมเก๊หรือแท้อะไรไม่ใช่ฮะ นะเพียงแต่ว่าต่อยอดจากที่บรรพบุรุษหรืออริยสงฆ์ได้สร้างสิ่งเหล่านี้ไว้ให้เราเองเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราเห็นอย่างนี้นอกจากผ่านเครื่องโอลิมปัสแวนต้าแล้วนะครับแล้วเราก็มาดูนะเหรียญแกะต่างๆนะซึ่งมันมีร่องรอยคำว่าศิลปะวัตถุนะครับที่อยู่ในกรมศิลปากรนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับเขาเขียนว่าศิลปะวัตถุ แล้ววันนี้ทำอย่างไรนะว่าวันนี้ศิลปะวัตถุที่เรามีดีให้ต่างชาติได้รู้นะโดยที่นะมีเครื่องจากอเมริการองรับเท่านั้นเองนะครับนะก็ขอแค่นี้ก่อนนะท่านอาจารย์ก๊อฟครับผม
โอเคขอบคุณมากครับในส่วนนี้ได้มีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผมครับ
ได้ข่าวว่าคุณหมอเบงนี่ทำน้ำมันกัญชาด้วย
ใช่ครับ
วันนี้เอามาแจกสมาชิกป่ะครับ
ไม่ได้ทำต้องขอประทานอภัยด้วยเพราะว่า กรอกคนชนิดว่าเดี๋ยวถ้าใครมีนะใครอยากได้เดี๋ยวขอนิดนึงท่านมาเอาใบนี้ไปแล้วโทรศัพท์ถามผมได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะส่งให้ทางไปรษณีย์นะครับ
แจกฟรีใช่ไหมฮะ
เอาฟรีได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องเบิกอาจารย์ก๊อฟก่อนค่าไม่เป็นไร
เดี๋ยว หยอกหยอกเล่นนะทุกส่วนมีค่าใช้จ่ายนะครับก็ต้องปรึกษาอาจารย์ดูนะครับว่า
ครับ ได้นะ ได้ไม่เป็นไรฮะถ้าไม่มีอะไรคุยกันได้เพราะผมทำมา7
โอเคโอเค
ปีนะครับกรอกยากว่า2 ล้านแคปซูลรักษาผู้ป่วยกว่า
โอเค
200,000 รักษาทุกโรคอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
นะเพราะฉะนั้นเรานั่งตรงนี้เลย
ได้ครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
นะครับ ครับคงจะอยู่วงการนี้อีกนานครับเพราะว่าในเมื่อเข้ามาแล้วนะฮะ
ออกยากครับพี่
นะครับก็ขอบคุณนะทุกท่านเลยก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะ
ออกยากครับ ครับขอบคุณมาก
ท่านใดมีโรคที่เป็นทางเลือกสุดท้าย ให้นึกถึงหมอเบญน้ำมันกัญชาได้ครับต่อไปนี้จะก้าวเข้าสู่นาโนสเต็มเซลล์นะครับที่ต่างชาติยอมรับนะฮะก็ขอบคุณก่อนนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้ จะมาคุยกันเรื่อง เครื่องตรวจสอบ วัตถุธาตุนะครับว่ามีอะไรบ้างผมสงสัยมานานแล้วอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างแล้วก็ตรวจหาอะไรได้บ้างครับ
ก็หลังจากที่ลำดับไปย้อนหลังนิดนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าวงการเนี่ย ก็ได้ประกวดท้ากับคุณตันอิชิตันที่ชลบุรีนะครับ ก็6 ครั้งก็ประกวดกับท่านมา ก็มี feedback ก็คือมีคนติดตามนะครับ แล้วเราก็ใช้เทคโนโลยี เรื่อยๆมาก็คือกล้องขยาย ซึ่งมีความละเอียดสูงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อโควิดเข้า ผมก็มีความรู้สึกว่า เราจะเอาอะไรมาศึกษาเพิ่มเติม ก็ศึกษา ก็ปรึกษาบริษัทที่ปรึกษานะครับ VSK ก็สอบถามไปว่ามีไหมเครื่องที่แยกธาตุได้ เขาก็เลยนำเข้ามาให้ผม ผมก็เข้ามา
ซึ่งหมายถึงเป็นเครื่อง
เป็นเครื่องนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
แยก
ใช่ครับ เครื่องแยกธาตุ ซึ่งเป็นเครื่องสแกนฟลูออเรสเซนต์โอลิมปัสวอนต้านะครับนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ราคาก็2 ล้านแล้ว
ราคาขึ้นแต่ก่อนผมจำได้ว่าเครื่องนี้เมื่อ2-3 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่แบบถูกต้องประมาณ1.2
ล้านสอง
ล้านผมรู้จักเซลล์คนนี้ด้วยนะ
ใช่
ใช่อยู่แถวบางแคเนี่ย
ตอนนี้ก็ เนื่องจากมีการลบก็ชิปที่ขาดตลาด
อ่า
ราคาเขาก็สูงขึ้น ซึ่งไม่มีวางจำหน่ายนะครับ เราจะต้องสั่ง เขาถึงจะประกอบให้
อ่า
ซึ่งถ้าเราไปสั่งซื้อเองเนี่ย
อยู่ๆไปซื้อ
ไม่ได้
ไม่ได้
ครับเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่เขา จำกัด
ค่ะ
แล้วก็มีผู้นำเข้า ซึ่งเราจะไปหิ้วมาเฉยๆได้มีครับ
เราต้องขอใบรับรองการซื้อขาย ขอจากที่ไหนครับ
อันนี้เรา บริษัทเขาทำให้
อ๋อ
แล้วก็ ต้องผ่านพลังงานปรมาณูด้วย
อ๋อ
ต้องตรวจสอบนะครับเรื่องสารรังสีอะไรต่างๆซึ่ง เขาจะมีการตรวจสอบ ก่อนที่อนุญาตให้เราใช้นะครับ
อืม
แต่อันนี้ผมไม่ทราบว่าถ้าคนอื่นหิ้วมาเลยแล้วมาตรวจถือว่าเราเป็นของจริง
ทางกฎหมายหรือเปล่าในส่วนของนี้เพราะทีนี้ในส่วนตรงนี้อาจารย์ก็มีใบรับรองการซื้อขายแน่นอนมีใบรับรองจาก
ใช่ ใช่
ในส่วนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในส่วนตรงนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ
ซึ่งเราก็นำมา เก็บข้อมูล ประมาณ3 ปีที่เราได้ข้อมูลในเชิงลึกซึ่งที่คุณก็เห็นนะครับว่าเรา
ครับ
เรื่องเหรียญ
อ่าอ่า
เอาเรื่องวัตถุเหรียญก่อนวัตถุเหรียญ
อ่า
ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย เก๊แท้ผมไม่ได้บอกนะครับ
ครับ
แต่ วัตถุพยานก็คือการตรวจสอบด้วยเครื่องบริพันธ์มันจะบอกถึงลักษณะคุณลักษณะของโลหะแต่ละชนิดไว้
ค่าของ
ใช่
เหรียญนั้นๆว่ามีแร่ธาตุอะไรบ้างมีวัตถุธาตุ
ใช่ครับ ใช่
อะไรบ้าง
ครับมันจะเป็น number code ซึ่งมันชัดเจนแล้ว ในการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินดินผงตรวจได้
เป็นในสิ่งที่เรารู้
อ่า
ซึ่งเทียบได้
ก็
อยู่แล้ว
แสดงความชัดเจนในส่วนนั้นๆของเหรียญนั้น
ใช่ซึ่งเป็นโค้ดโลหะ
อ่าครับ
ซึ่งถ้าเราจะตรวจเก่าลงไปอีก
ครับ
เครื่องตัวนี้ก็ตรวจลึกลงไปในถึงค่าออกไซด์
อ๋อ
เราเทียบได้นะครับเราจะมาบอกว่าเหรียญชั้นเก่าเหรียญคุณไม่ได้นะครับ
เข้าใจ ใช่ใช่ใช่
ถ้าลงลึกไปถึงการตรวจออกไซด์เนี่ย
อ่า
มันตัดสินเลยนะครับ
ขาดเลย
ซึ่งเรายังไม่ทำถ้ามันมีการถึงว่าถึงเวลาที่จะต้องดีเบต
โอเค ครับ อืม
เราจะทำให้
ก็จะมาเดี๋ยวมีการเสวนาเรื่องนี้กัน
ใช่
จะต้องจัดเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมการเสวนา
ใช่ครับ
เรื่องความเข้าใจในส่วนของเครื่องตรงนี้
ใช่ จัดอบรมได้ครับ
ได้นะ
อบรมได้
เดี๋ยวมีอะไรเราจับมือกัน
ได้ครับ
จัดเสวนากันสักหน่อยดี
ได้ครับ
นะ
ยินดีเลยครับ
ดีเหมือนกัน
ดีครับ
ที่ศูนย์ที่คุณ
แล้วแต่ครับที่คุณก๊อฟสะดวกเรา
พักเลย ที่ไหนก็ได้
ไปให้ได้
อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเรามีกิจกรรมดีๆนะเราก็จะแจ้งให้ทางสมาชิกว่าเราอาจจะมีเสวนานะมีจัดเลี้ยงหรือว่ามี พบปะพูดคุยสำหรับสมาชิกหรือผู้ที่สนใจนะครับในส่วนตรงนี้
ครับ คือ เราดูในเรื่องของพุทธศิลป์แล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยต่างชาติเขาเชื่อนะครับ
ครับ
เขาเชื่อในการตรวจสอบวัตถุธาตุ
ครับ
ก็คือหมายถึงว่าพูดกันง่ายๆก็คือ DNA ของพระองค์นั้นๆเลย
ครับครับ
ซึ่งเขาจะมี รายละเอียดซึ่งแสดงผลเป็น report ออกมาให้เรา นำเทียบ อันเนี้ยเล่นยังไงก็ไม่หลุดนะครับ
ครับ
คือ ดิ้นไม่ออก
มันชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ชัดเจนครับ
โอเค
ครับ
ถ้าอย่างนี้เราก็ได้ความกระจ่างจากเครื่อง อะไรนะชื่อขอชื่อเต็มๆอีก
โอลิปัสแวนต้า
เครื่อง Olympus Vanta นะครับเราก็ได้ความชัดเจนของเครื่องตรวจสอบวัตถุธาตุวัตถุโลหะนะครับ
ใช่ครับ
ในส่วนตรงนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ทัศน์อีกครั้งครับที่ให้รายละเอียดในส่วนตรงนี้สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยู่ในห้องนี้หรือในงานนี้
ครับครับ
สนใจที่จะตรวจสอบนะครับ กับวัตถุธาตุวัตถุโลหะ เรียนเชิญที่บูธของอาจารย์ทัศน์เมืองชลได้เลยครับขอบคุณอาจารย์ทัศน์มากครับสวัสดีครับ
ครับท่านใดสนใจนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ